เรามาถึงเกมที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วนะครับ คือพูดง่ายๆนะครับ ก็คือเมื่อเมื่อพัฒนาคนได้ผลแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆก็จะดีขึ้นมาแบบง่ายมาก แปลว่าพวกเราที่ดูเกมต่างๆมาดีแล้วนะครับ ผมก็จะสรุปเป็นหลักการของผม แต่ท่านสามารถนำไปสรุปเป็นหลักการที่ชัดเจน หลักการเนี่ยมันจะอยู่ในใจเรา มันจะรู้เลยว่าเออ เราต้องทำแบบนี้แหละ แล้วตัวเราจะดียิ่งยิ่งขึ้น ของผมนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือมันคือพลังความพยายามมุ่งจะดี คือเราอยากจะดีอ่ะ แต่มันดีได้ยาก มันมีจุดติดขัดอยู่ แล้วเราจะดีได้ยังไงนะครับ พลังความพยายามเนี่ยมันมาจากความพยายามที่นอกจากเราจะช่วยตัวเองให้ดีขึ้นแล้วเนี่ย ช่วยตัวเองให้เข้าใจแล้วเนี่ย ความพยายามจะยกระดับขึ้นมาอีก เมื่อเรามีใจที่ช่วยเหลือคนอื่น รวมถึงการที่เรานะครับ มีพัฒนาพลังความพยายามมุ่งดีให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันจะเป็นพลังสู้ชีวิตเพราะว่าการที่เราสามารถเอาดีจริงยิ่งยิ่งขึ้นได้ หลักการข้อที่สองครับ มันคือการที่เราเข้าใจทำได้แล้วเป็นมืออาชีพยิ่งยิ่งขึ้น มันคือการที่เรารู้ดีพูดง่ายๆ เราเลือกได้ดี แล้วไปทำจริงๆ มั่นใจยิ่งขึ้น เรามีความเชื่อมั่นที่ดียิ่งยิ่งขึ้น มันก็คือความเชื่อมั่นเนี่ย มันก็คือความเป็นมืออาชีพนั่นแหละ แล้วหลักการข้อที่สาม ก็คือในเรื่องของการที่เราเรียนรู้แล้วตกผลึกอย่างต่อเนื่อง คือไม่ได้แค่คิดอ่ะ ไม่ได้แค่นึก แต่ไปลงมือทำจริงๆนะครับ ท้ายสุดเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราเป็นนักเลือก นักเลือกที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดของตอนนี้ แล้วเรามาทำซ้ำๆในสิ่งนั้นให้มันดียิ่งยิ่งขึ้น มันเหมือนกับการที่เด็กคนนึงเนี่ยเลือกแล้วจะเป็นนักฟุตบอล เขาก็เพื่อนก็ซ้อมเสร็จก็ไปเที่ยวเล่น แต่เขามาซ้อมลูกนิ่ง มาซ้อมลูกตั้งเตะ มาซ้อมด้วยตนเอง จนกลายเป็นดาวเตะเท้าช่างทอง สำหรับผมนะ สิ่งที่ผมตกผลึกมาจนถึงช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือเดือนมกราเลยอ่ะ ผมจะเริ่ม เริ่มที่ว่าสร้างความชัดเจนให้กับตนเอง ก็คือเราไม่งงแล้ว จากนั้นเนี่ยเลือกให้ชัดเจน จากนั้นเนี่ยลุยก็คือไปต่อแบบดีๆ ให้ชัดเจน โดยใช้ความชัดเจนเนี่ยรู้ว่าตรงหน้านี้เราจะทำอะไร เราจะทำอะไรให้ดี เราจะนั่ง เราก็นั่งให้ดี จะอาบน้ำ จะเดิน เราก็เดินให้ดี ที่พูดมาทั้งหมดเป็นหลักการครับ ส่วนการปฏิบัติจริงๆนะครับ ผมตกผลึกความรู้ทั้งหมดเนี่ยมาเป็นความเข้าใจแผ่นเดียว ซึ่งสามารถจะจะพกติดตัวไปได้ตลอดนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อ่ะ เลื่อนเข้ามาครับ ผมเรียกไอ้แผ่นนี้เรียกว่าเป็นวิชาเลือกจุดพลิกและพัฒนาชะตาชีวิต หรือถ้าเป็นมาร่วมกันก็คือร่วมกันพัฒนาชะตาวาสนา หลักการของมันง่ายๆครับ มาจากคำพระท่านสอน ท่านสอนว่าคนเราเนี่ยคิดอย่างไร เชื่ออย่างนั้น เชื่ออย่างไรก็ทำอย่างนั้น ก็คือผลจากการคิดเชื่อทำเนี่ยจะทำให้เราไปทำบ่อยๆเราเคยมันก็จะกลายเป็นฝั่งที่เป็นนิสัยสันดานชะตาวาสนาฟังวิดีโอนี้อาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่ถ้าตั้งใจ ไปลองจดและลองฝึกจริงๆเนี่ย เดี๋ยวท่านก็จะสามารถพลิกและพัฒนาชะตาชีวิตได้เองมันคือการเลือกเลือกจุดที่จะพลิกและพัฒนาชะตาชีวิตนะครับง่ายๆนะครับผมอาจจะพูดไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็ลองตั้งใจฟังดูนะครับแต่ผมบอกว่าจุดจุดแรกที่อยากให้เลือกนะครับสำหรับคนที่อยากจะดีพูดง่ายๆก็คือการมีวินัยครับ ซึ่งการมีวินัยอยากให้แปลง่ายว่ามันคือการบังคับตนเอง มันคือการที่เราเนี่ย จงใจที่จะไปคิดไปพูดไปทำอะไรอ่ะให้มันดียิ่งขึ้นซึ่งการบังคับตนเองเนี่ย มันจะได้ผลมากขึ้นเมื่อเราจัดระเบียบครับจัดระเบียบให้ติดให้เคยอ่ะเคยในสิ่งดีๆอ่ะพูดง่ายๆนะครับ จากนั้นนะครับ เราทำบ่อยๆมันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นโมเมนตัมดีๆมันเหมือนกับที่ เราทำจนคุ้นเคยดีแล้วอ่ะเราจะทำแบบนั้นแล้วเราจะทำได้ดียิ่งขึ้นมันคล้ายกับการที่เราผลักก้อนหินให้ตกมาจากยอดเขาพอมันวิ่งมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนอะไรเนี่ยต้านทานก็ลำบากนะครับแล้วถามว่าไอ้คำว่าโมเมนตัมดีๆเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันแต่ผมจะอยากจะบอกว่าการที่เราเนี่ยขาดวินัยในตนเองมันก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเหมือนฝันซึ่งแผนภาพตรงนี้นะครับแรงบันดาลใจของผมได้มาจากผมไปดูรายการสองรายการรายการหนึ่งก็คือรายการของเด็กที่ตายแล้วฟื้นนะครับแล้วมือเท้าเขาหลุดแล้วประมาณว่า เขาเจอท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ยมาช่วยชีวิตไปดูเองแล้วกันนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยมาดูวิดีโอวิดีโอหนึ่งก็คือเป็นดาราที่เคยร่ำรวยมากๆมีผลงานดีมากๆแล้วเขาตกอับพูดง่ายๆชีวิตทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตมันเป็นเหมือนฝัน แล้วแต่เราเราจะเลือกว่าจะให้เป็นฝันดีหรือฝันร้าย บางบางคนนะครับถึงขั้นถึงเวลาตายไปเนี่ย มีชีวิตที่โหดร้ายถามว่าถ้าเป็นภาษาธรรมะก็คือคนเราอ่ะตายไปอย่างโหดร้ายเพราะอะไรเพราะความโง่ความหลงของเราเอง และความที่เราขาดสติไปพลาด ไปพลั้งอะไรบางอย่างด้วยตัวเราเองอยากให้ไปนึกดูครับแต่การที่เราจงใจที่จะมีวินัยแบบดีๆเนี่ยเราติดจนดีจนเกิดโมเมนตัมดีเนี่ยมันคือการเลือกสร้างชีวิตของเราเองนะครับ ที่ชีวิตที่เหมือนเหมือนฝันของเราเองอ่ะชีวิตเหมือนฝันคืออะไรพี่ครับชีวิตของคนที่เป็นพระราชาชีวิตของคนที่เป็นคนธรรมดาทั่วๆไปชีวิตของนักแสดงนะครับชีวิตของคนอะไรหลายอย่างเนี่ย ต่างกันเยอะนะครับชีวิตเป็นเหมือนฝันจริงๆอยากให้ไปลองนึกดูแล้วถามว่าไอ้ ไอ้เนี่ยไอ้นิสัยสันดานชะตาวาสนาเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นเหมือนฝันมันทำให้เกิดสภาพชีวิตของเราแต่ ไอ้คิดเชื่อทำเนี่ยเราจะทำให้มีคุณภาพได้ยังไง ง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ยไม่คิดมากนะครับไปคิดไปพูดไปเชื่อไปทำนะครับ ในสิ่งที่มันดีจริงๆเนี่ย ทำอยู่บ่อยๆเนี่ยจงใจทำอยู่บ่อยชีวิตก็จะดีขึ้นนะครับวินัยมันอาจจะไม่ไม่แข็งแกร่งมากแต่เรารู้ว่าตรงหน้านี้เราจะคิดจะพูดจะเชื่อจะทำอะไรก็ให้มันดีอ่ะมันก็จะดีแต่วิธีที่จะทำให้มันง่ายขึ้นก็คือการไปฝึกครับไปฝึกให้มีอารมณ์อารมณ์ดีๆอย่างมั่นคงหรืออารมณ์ที่พร้อมจะดีอย่างมั่นคงเนี่ยลองไปนึกดูครับว่าจะฝึกยังไงนะครับแล้วก็อีกตรงหนึ่งก็คือรู้ตรงผลแปลว่าอะไรครับแปลว่าทุกอย่างมีกฎของมันเป็นกฎเป็นความรู้ตามธรรมชาติเราจะต้องไปไปรู้คือพูดง่ายๆก็คือปัญญานั่นแหละแต่ปัญญานี้เนี่ยมันแตกต่างตรงตรงจากที่เราเรียนหนังสือโดยโดยทั่วไปก็คือมีปัญญาสมมติว่าเราอยากทำปากกาด้ามนี้ให้ได้เราทำยังไงมันถึงจะได้ มันเป็นลักษณะอย่างนั้นเองนะครับต่อไปครับตัวโมเมนตัมดีตัวที่จะแนะนำต่อไปก็คือ มันมีอยู่สามขั้นก็คือการที่เราไปคิดคิดเสร็จนึกเสร็จแล้วเราไปทำเลยเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดปัญญา แล้วการที่คิดดีทำดีก็เกิดปัญญาดีนะครับ คือมันเกิดหลายอย่างแหละคิดแล้วทำไปทำเลยเนี่ยแต่ผมจะดึงมาว่ามันคือปัญญาดี การที่เราไปชั้นที่สองก็คือการที่เราไปทำปัญญาดีๆเนี่ยสลับทำให้ชีวิตดีขึ้นแปลว่าอะไรครับ ปัญญาก็ดีขึ้น ชีวิตก็ดีขึ้นสลับกันอยู่งี้มันจะเกิดอะไรดีๆหลายอย่างในชีวิตแต่ผมเรียกมันว่าพลังดีนะครับเรียกว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่โดดเด่นมาคือพลังดีพลังดีที่เกิดจากคนที่ พัฒนาปัญญาไปพร้อมกับทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นเนี่ยนึกภาพคนที่เดินมาแล้วเขาเป็นคนประสบความสำเร็จเราก็จะเห็นเหมือนกับมีออร่า มีมีสภาพที่ดีมากนั่นแหละเรียกพลังดีครับแล้วชั้นที่สามก็คือการที่เราจงใจใช้พลังดีกับเป้าหมายที่ดีกับเรื่องราวดีๆพูดง่ายๆมันจะทำให้เกิดการอาการได้ใจดีเราจะจะรู้สึกว่ามันเจ๋งมันใช่มันดีอะไรประมาณนี้นะครับการที่เราใช้พลังดีกับเป้าดีกับการได้ใจดีเนี่ยหมุนวนสลับกันไปกันมาเนี่ย มันจะช่วยให้เรานะครับ มีชีวิตที่ดีขึ้นได้แค่ตรงนี้เนี่ยโมเมนตัมดีก็ชัดเจนแล้วนะครับ ยังมีอีกนะครับก็คือถามว่าสิ่งต่างๆมันจะดีขึ้นได้ไง ถ้าผมบอกว่ามันคือการที่ทำให้โลกโลกเนี่ยกับธรรมเนี่ยดีควบคู่กันไปเนี่ยลองเข้ามาใกล้ได้เลยนะครับอ่ะเอาเอาหน้านี้เลยนะโลกกับธรรมเห็นชัดเจนไหมครับอ่ะถ้าชัดเจนแล้วก็ต่อนะครับ โลกทางโลกเนี่ยมันจะดีขึ้นได้ไงนะครับสรุปง่ายๆก็คือการที่เราพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องพัฒนาเวทีก็คือมีที่ให้เราอยู่มีจุดยืนในสังคมพูดง่ายๆแล้วกันนะครับหรือแม้กระทั่งมีเวทีให้เราไปแสดงเลยเป็นนักฟุตบอลถ้าไม่มีสนามเตะเกิดอะไรขึ้นครับลองไปนึกดูนะครับแล้วก็การที่เรามีพวกพ้องดีทั้งฝีมือเวทีและพวกพ้องประกอบกันให้ดียิ่งขึ้นเนี่ย มันก็จะช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ย ดียิ่งขึ้นลองไปนึกดูนะครับต่อไปครับ ทำดีก็คืออะไร ทำดีคือการไปฉลาดจับฉลาดวางนะครับ มันคือการที่สั่งตนหรือบังคับตนเองนี่แหละควบคุมตนเอง ให้ หันเหไปทางที่จะมีสติปัญญาเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นซึ่งสำหรับผมผมตรงนี้นะครับผมก็เลือกเลยว่าผมอยากเห็นภาพ ที่ทั้งตัวผมเองด้วยนะทั้งพวกเราด้วยกลายเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จริงใจซึ้งใจยิ่งขึ้นจากนั้นเนี่ย จงใจไปคิดพูดทำร่วมสร้างร่วมคิดร่วมเขียนนั่นแหละง่ายๆแต่มันเป็นสามสิ่งนะครับที่อยากให้เจาะไปก็คือพลังของการร่วมคิดพลังของการร่วมพูดพลังของการร่วมทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับ จากพื้นฐานจากพื้นฐานก็คืออะไรคนเราต้องมีอยู่มีกินก่อนครับมีเล่นมีเสพก็คือมีกิจกรรมการงานที่ดีที่มีคุณภาพมีทั้งปวงให้ดียิ่งขึ้น แล้วถ้าเจาะเข้าไปอีกก็คือคนเราเนี่ย จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเงินอำนาจกินกามเกียรติแต่สิ่งที่จะคุ้มครองโลกก็คือ การที่เราเนี่ยมีใจฝักใฝ่ในบุญซึ่งเป็นบุญจริงๆแล้วก็ฝักใฝ่ในปัญญารวมถึงภูมิปัญญาองค์ความรู้ต่างๆด้วยซึ่งมันเป็นของจริงพูดง่ายๆนี่คือหน้านี้ก็จบนะครับสำคัญที่สุดก็คือการที่พวกเราเนี่ยออกแบบและพัฒนากิจกรรมการงานดีๆให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นนะครับต่อไปครับ ไอ้ที่เรียกว่าโมเมนตัมดีๆเนี่ย มันไม่ได้ดี ได้ง่ายๆหรอกนะครับแต่ถามว่าเราจะช่วยให้มันดีได้ง่ายได้ยังไงก็คือการทำให้ ภายในกับภายนอกเนี่ยมันประสานส่งเสริมกันภายในก็คืออะไรก็คือความตั้งใจของเราความสนใจใส่ใจของตัวคนคนหนึ่งเนี่ย ที่จงใจจะไปสร้างโมเมนตัมดีๆแล้วภายนอกดีก็คืออะไรก็คือคนอื่นไม่คนอื่นไม่ใช่ว่าคนอื่นคนไกลนะก็คือบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ตัวเรานะครับสภาพแวดล้อม สภาพสังคมบรรยากาศนะครับ รวมถึงองค์ประกอบอื่นๆด้วยยกตัวอย่างคนที่อยู่ในประเทศไทยกับประเทศอื่นบางทีเนี่ยสภาพเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแต่สำหรับผมนะครับผมมองว่าสังคมไทยเนี่ยมีโอกาสดีๆสำหรับการพัฒนานะครับก็ก็จะเรียนให้เข้าใจก็คือมันจะง่ายขึ้นเมื่อจงใจให้ ภายในและภายนอกส่งเสริม ผมถึงบอกว่าผมจะเลือก กับคนที่จะมาร่วมจงใจจะมาร่วมกันทำให้มันดีขึ้นมันจะง่ายกว่าครับ มันไม่ง่ายครับแต่วิธีการที่จะทำให้มันง่ายขึ้นได้อีกก็คือ การที่เราไปเริ่มดีจริงจากเล็กนะครับสำหรับผม ง่ายๆก็คือจะมีตัว ตัวเล็งอยู่สามจุดนะครับข้อที่หนึ่งก็คือเราอย่าไปทำเยอะครับทิ้งเยอะแล้วเลือกมาขังมันเหมือนกับการเข้าค่ายอันนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าผม วันหนึ่งอ่ะผมงงผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรผมก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็มีคนชวนไปเที่ยวแต่ถ้าผมเลือกที่จะมาทำงานให้มันสำเร็จหรือเลือกที่จะมาฝึกที่จะมีความสดชื่นแจ่มใส มันเหมือนกับการที่เราขังตัวเองอ่ะแต่เราเราไม่บอกไปขังตัวเองเข้าคุกอย่างนั้นนะมันเหมือนกับการไปเข้าค่ายหรือเข้าไปฝึกอะครับ สิ่งที่จะช่วยให้ง่ายขึ้นมาอีกก็คือเราไม่ได้ทำตลอดชีวิต แต่เราแค่ หนึ่งชั่วโมงของการจงใจฝึกใจสร้างให้มันดี ซึ่งการสร้างของผมในส่วนของการผมจะเน้นไปที่การพัฒนาจิตใจเพราะผมเองก็ก็ถือว่ามีชีวิตที่ ที่สบายพอสมควรนั่นแหละแบบเป็นแบบไม่ยึดว่ามีดามมีดามเนี่ยหมายความว่าเราเขาพูดง่ายๆแต่เป็นตัวเราเองที่สั่งใจและกายของดามเนี่ยให้ทำไปตามที่กำหนดเช่นสั่งให้ดามเนี่ยสมมติว่าอย่างโดยปกติผมก็นั่งสมาธิไม่ได้หรอกแต่เราเราเรากำหนดว่าหนึ่งชั่วโมงนี้เราจะสั่งให้ตัวดามเนี่ยมันไปนั่งแล้วนั่งแบบดีๆนั่งแบบตั้งแต่ขจัดนิวรณ์แล้วก็ทำใจกายให้พร้อมดีแล้วเจาะลึกเข้าไปให้ละเอียดลึกซึ้งในความดีไปเรื่อยเนี่ย มันก็ทำได้ไงครับ เพราะเรากำหนดให้ตัวเองแค่หนึ่งชั่วโมงนี้เราจะทำให้มันดีนี่คือตัวที่หนึ่งก็คือทิ้งเยอะแล้วเลือกบางอย่างแล้วมามุ่งมั่นตั้งใจทำจริงๆพูดง่ายๆนะครับอันที่สองที่จะทำให้ดีจากเล็กได้ง่ายก็คือ มองว่าทุกอย่างล้วนถูกบันทึก มันเหมือนกับการที่ที่สมัยก่อนเนี่ยมีแผ่นดิสที่บันทึกในคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นแผ่นใหญ่มากๆแต่ทุกวันนี้เนี่ย มันจะมีการบันทึกที่บันทึกได้ง่ายขึ้นแค่โทรศัพท์มือถือเนี่ยก็บันทึกข้อมูลได้มากมายแล้วแปลว่าอะไรครับแปลว่าสสารเนี่ยมันบันทึกข้อมูลอะไรไปบางอย่างได้ไม่ใช่แค่แถบแม่เหล็กแปลว่าอะไรครับจิตใจหรือสัตตานังในภาษาพุทธไปดูนะครับ นั่นแหละคือตัวรับการบันทึกที่แท้จริงแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยล้วนถูกบันทึก วิธีการง่ายๆก็คือการที่เราไม่อายเนี่ยจะเป็นการฉลาดล้างมันเหมือนกับการที่เราไปทำความผิดอะถ้าเราพยายามหลบซ่อนความผิดนั้น จะฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกแต่ถ้าเราบอกว่าอ๋อตอนนั้นก็มันพลาดไปอ่ะมันผิดพลาดไปแล้วอ่ะยอมรับแล้วเราก็ไปแก้ไขจากนั้นเนี่ย ก็มาเหมือนขังตัวเองที่ว่ามันคือการฉลาดบันทึกครับมันคือการที่เราฉลาดไปบังคับตนเอง ไปทำให้เกิดโมเมนตัมดีๆ ให้กับตัวเราเองฉลาดบันทึกนะครับต่อไปครับ ข้อสามมันคือแนวคิดแบบง่ายๆหลังจากที่คิดแบบนี้แล้วทำมาทั้งหมดแล้วนะครับ มันคือการกำหนดโหมดในการคิดให้กับตัวเราเองกับสังคมคมใหญ่เนี่ยผมเสนอไปแล้วนะครับ ถ้าพี่จะมาจ้างงานผมก็ยินดีนะครับคือยืดยืดหยุ่นน่ะขอให้ดีนะครับพี่ครับอย่างการเมืองเนี่ยเราจะบอกว่าให้นักการเมืองทุกคนมามุ่งมั่นตั้งใจทำให้ชาติบ้านเมืองดีขึ้นได้ไหมแต่เราขอแค่ว่าขอให้ดีมันเหมือนกับ ลองไปนึกดูนะครับการยืดหยุ่นคือทุกวันนี้ผมไม่วิจารณ์สังคมพูดง่ายๆแล้วกันนะครับแต่ถ้ามีโอกาสผมจะซื้อที่ดิน ล้อมรั้วนะครับสร้างชุมชนสร้างหน่วยงานสร้างสังคมแบบเข้ายากออกง่ายมากๆก็คือรับเข้ามายากเพื่อออกง่ายมากเพื่ออะไรเพื่อสร้างความเป็นเลิศครับแล้วก็การฉลาดที่จะแบ่งโซนเพื่อดื่มด่ำดื่มด่ำกับการบันทึกที่ว่านั่นแหละนะครับมันหมายถึงอะไรก็คือถ้าเราสร้างสภาพแวดล้อมดีๆสำหรับการฝึกสมาธิก็จะฝึกสมาธิได้ง่ายสร้างสภาพแวดล้อมดีๆสำหรับการตีกอล์ฟก็จะฝึกการดีตีกอล์ฟได้ง่ายแต่ถ้าเราสร้างสภาพแวดล้อมดีๆสำหรับการตีกอล์ฟแล้วมีคนอยากมาเล่นฟุตบอลในสนามกอล์ฟมันก็เป็นการรบกวนกันนะครับก็เลยบอกว่า อย่ารบกวนกันนะครับ ผมยอมรับครับว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นของใหม่นะครับมันเป็นเรื่องของการดีจริงจากเล็กมันเป็นเรื่องของการพัฒนาความดีให้มันมั่นคงให้มันเลิศแล้วสำคัญที่สุดคือดีจริง ไม่บังคับกัน สรุปภาพรวมนะครับก็คือมันจะเป็นภาพของการที่ สมมติว่าผมซื้อที่ดินได้นะที่ดินผมก็จะอยู่ในวงนี้นะครับ ก็จะมีการแบ่งโซนว่าเราจะฝึกจะหัดจะสร้างอะไรเพื่อมาร่วมกันสร้างสรรค์ชีวิตและความเป็นอยู่ให้มันดียิ่งขึ้น อย่างที่ผมบอกไปถ้าไปดูในวิดีโอต่อไปก็บอกว่าผมจะเป็นลักษณะเหมือนพ่อค้าก็คือในรั้วเนี่ยถ้าเกิดอะไรดีๆออกมาผมก็จะเอามาขายถ้ามีความคิดดีๆผมก็พร้อมที่จะนำเสนอกับคนที่เห็นคุณค่าแปลว่าอะไรครับสังคมโลกทั้งหมดก็จะมีอาจจะมีกลุ่มแบบนี้เกิดขึ้นอาจจะมีการแบ่งโซนต่างๆมันจะเป็น สังคมที่มีความชัดเจนจะเป็นการลดคุกมันเหมือนกับผมเองไม่ได้ไม่ได้ว่าว่าการ ค้าประเวณีเป็นเรื่องเลวร้ายอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราสร้างความชัดเจนเกิดขึ้นไม่ให้มีการบังคับค้าประเวณีมันจะดีไหมไม่ได้บอกว่าให้มีการค้าประเวณีโดยเสรีแต่เป็นบอกว่าเรามีการแบ่งโซนได้ไหมอันนี้อย่าเอาไปเป็นประเด็นดราม่าแล้วกันนะครับเพราะสำคัญที่สุดก็คือคนต้องมีสัจจะการที่คนเราไปแอบเนี่ยมันจะทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ย เขาเรียกว่าบิดเบี้ยวบกพร่องท้ายสุดแล้วมันจะเป็นลักษณะของ การที่มีสภาพเป็นโรคจิตไป สรุปง่ายๆนะครับทั้งหมดนะครับ อยากให้มองว่า มันสร้างขึ้นมาได้มันสร้างขึ้นมาได้ทั้งหมดอาจจะมีอย่างบางคนบอกนะครับว่ามนุษย์นะครับมีคุณสมบัติที่มากน้อยต่างกันไปในเรื่องของการรู้ได้บอกได้ ทำได้นะครับมันจะเกิดอาการที่บอกว่า บางครั้งเนี่ยเราอาจจะดื้อดื้อต่อกันแต่มันจะหายสงสัยเมื่อเรามาร่วมมือร่วมกันทำให้ของจริงเนี่ยปรากฏมันจะเถียงไม่ได้อย่างของผมที่อยากจะให้ลองไปยึดง่ายๆก็คือในเรื่องของฌานก็คือวิตกวิจารปิติสุขอุเบกขาเอกัคคตาที่ประกอบอารมณ์นามรูปเกิดดับไตรลักษณ์วิราคะนิโรธและปฏินิสักขะลองเอาไปนึกดูว่าเราจะมาใช้กับชีวิตจริงได้ยังไงอันนี้สำคัญมากนะครับอันนี้ผมก็จะไม่อธิบายเกรงใจคนถือแล้วครับคนถือเริ่มเมื่อยแล้วแต่ทั้งหมดไอ้เป็นคาถาพูดง่ายๆก็คือดีได้ง่ายตายไม่ชั่ว แปลว่าอะไรครับดีได้ง่าย ตายไม่ชั่วเนี่ยแปลว่า เราเกิดมาภายใต้บ่วงกรรมที่เราสร้างขึ้นมาเอง การที่เรากล้าไปบังคับตนเอง กล้าจัดระเบียบ ทำให้ระเบียบดีๆของเราเนี่ยเข้มแข็งขึ้นชีวิตของเราก็จะดีได้ง่ายมันอยู่ที่ตัวเราครับเราเลือกได้ชีวิตเราถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเป็นทุกข์ทำไง ใจเราไม่อยากสักอย่างมันก็จบครับ การที่เราไปฉลาดอยากนะครับ แปลว่าอะไรครับ จะดีหรือไม่ดีอ่ะ อยู่ที่ ตัวเราเลือกเองครับสำหรับผมทั้งหมดจากที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมแค่เป็นคนที่รู้ได้ อ่อนด้อยมากนะครับก็คือคนที่เก่งจริงก็คือคนที่รู้ได้บอกได้และทำได้ด้วยผมเองแค่รู้แล้วก็มาบอกแค่นั้นเองแค่เป็นเด็กน้อยที่เริ่มต้นผมไม่เก่งครับ ผมยอมครับ แต่ขอครับ ขอเมื่อท่านเต็มใจยินดีที่จะมอบมามอบให้ เพราะผมต้องการที่จะได้พวกพ้องได้เงินและปัจจัยต่างๆเนี่ยมาสร้างรูปแบบดีๆเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับสังคมจริงๆนะครับ ขอขอบคุณแล้วผมมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดีหมด มันหมายถึงอะไรครับ มันหมายถึงบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ส่งผลดีต่อสังคม แต่มันก็เป็นบทเรียนได้ แล้วจากบทเรียนนั้นเนี่ยให้ดีที่สุดเราต้องเลือกครับ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ที่บอกว่าเครื่องมือเนี่ยไอตัวทั้งหมดเนี่ยคือวิชาลองเลื่อนเข้ามาใกล้ได้ไหมครับตรงเนี้ยอ่ะคือวิชาสำหรับเลือกเลือกบางจุดมาพลิกและพัฒนาชะตาชีวิตมาทำให้ชะตาร่วมของพวกเราดียิ่งยิ่งขึ้น จุดสำคัญที่สุดของมันก็คือการที่เราเลือกได้ดีนะครับ การที่เราเลือกได้ดี จากนั้นเนี่ยมาทำให้ถึงไปให้ถึงที่ที่ตัวเลือกนั้น แล้วไปทำซ้ำๆ อยากให้นึกภาพเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับ ซึ่งไปบวชไปฝึกสมาธิในถ้ำ จากนั้นเนี่ยมีอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปกราบไปไหว้เขาเขาไปฝึกเนี่ยถึงหกเดือน อยากนึกภาพที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยมุ่งมั่นพัฒนาฝีมือในการเตะฟุตบอลอย่างต่อเนื่อง ผ่านไป สองสาม ปีเขาเริ่มมีชื่อเสียง ผ่านไปเกือบสิบปีเขาเป็นดาวเตะของเอเชียนะครับ มีตัวตนนะครับ ให้นึกถึงนี่คือการไปถึงครับ นึกถึงนักร้องนักเต้นคนไทยนี่แหละ ซึ่งดังมากๆ อะไรก็แล้วแต่ที่เราเลือกมาดีแล้วเราไปให้ถึงแล้วทำซ้ำๆ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ที่นำมาซึ่งความสุขในชีวิตของเรา แต่จุดที่มันสำคัญยิ่งกว่าก็คืออะไร การที่เราร่วมเลือกร่วมเลือกนะครับ การที่เราส่งเสริมกันให้กำลังใจกัน ยกตัวอย่างเราไม่จำเป็นต้องให้คนไทยทุกคนเนี่ยผลิตสมาร์ทโฟนและพัฒนาสมาร์ทโฟนได้ แต่เราส่งเสริมให้คนไทยไม่กี่คนนะครับ มีความสามารถเป็นเซียนด้านสมาร์ทโฟน มันก็จะนำเม็ดเงินเข้ามาสู่ประเทศไทยมหาศาล แปลว่าอะไรครับ เราไม่จำเป็นต้องให้คนไทยทุกคนเนี่ยปฏิบัติธรรมตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้า จนถึงกระทั่งที่รู้เท่าทันวาระจิตตนเอง ไปรู้เท่าทันวาระจิตคนอื่น แต่เราแค่สร้างกลุ่มคนบางคนซึ่งซื่อตรงจริงใจไปถึงจุดนั้นจริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือประเทศไทยให้ดีขึ้นมาได้ง่ายมาก ซึ่งทั้งหมดที่ผมจะทำมันให้นึกภาพครับโดราเอมอน ที่เป็นหุ่นยนต์จากโลกอนาคต สามารถเสกสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ ให้นึกถึงโลกนะครับ ที่ก่อนหน้าที่ยุคพระศรีอานจะมาเกิดเนี่ยเราพัฒนาไปแบบเยอะมาก คนอายุยืนแบบแทบจะไม่ตาย ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นเยอะ มีพระจักรพรรดิซึ่งมีมีสิ่งดีๆเนี่ยเกิดขึ้นมาในในสมัยของพระองค์นี้เยอะมาก คนมีความสุข พี่ครับ เราไปถึงจุดนั้นได้ยังไง ก็ด้วยแผนภาพนี้แหละนะครับ อยากให้ลองไปนึกดู นึกดูถึงสิ่งที่เราจะสามารถร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์ได้ง่าย ลองไปดูนะครับ มีสูตร ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 สาม แปด ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเขียนลงในที่นี้ มันก็อยู่ในเกมต่างๆนั่นแหละครับ นี่คือตัวอย่างแผนภาพที่ผมยกขึ้นมาให้ตัวเอง อย่างที่บอกนะครับ ท้ายที่สุดครับ สังคมที่จะเริ่มต้นไปสู่สังคมที่ดีก็คืออะไร ดีจริงไม่ต้องบังคับครับ มันจะเป็นภาพสังคมที่มีการแบ่งโซนแบ่งเขตกันอย่างชัดเจน ก็คือรู้ว่าสังคมนี้เนี่ยจะเป็นสังคมของคนที่นับถือศีลห้าโดยสมบูรณ์ อ๋อสังคมนี้เราจะลดศีลข้อที่หนึ่งลงไป อย่างเงี้ยให้มันชัดเจนไปเลยครับ แล้วเราก็จะรู้ว่ากลุ่มคนที่ทำแบบไหนเนี่ยจะเป็นยังไง คนก็จะเลือกได้เอง แล้วเราก็จะไม่มีการบังคับกันนอกรั้วนอกขอบเขต พูดง่ายๆนะครับ แล้วก็จะพยายามให้โลกนี้เนี่ยมีจุดที่ที่มีเป็นที่เสรีอ่ะเยอะๆ เพื่อให้คนเราเนี่ยได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ คือโลกนี้จะเป็นโลกแห่งการสร้างสรรค์ที่ที่หลากหลาย และงดงามมากๆนะครับ แค่นี้พอนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ก็อธิบายมาเยอะแล้วนะครับ ก็อยากให้ไปลองจดแล้วลองสร้างแผนภาพของท่านเองนะครับ ถ้ามีใครบอกว่าตรงไหนฟังไม่ทัน ตรงไหนฟังไม่เข้าใจ ลองไปฟังซ้ำแล้วลองจดดูจะเป็นประโยชน์มากนะครับ ผมเองก็จะคุยกับทีมงานนะครับ คนที่จะเข้ามาเนี่ยด้วยแผนภาพนี้แหละ แผนภาพนี้อาจจะมีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณครับ